ผาม่าน ภูผาม่านนะขออภัยนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่สองผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู งาน นี้กันนะครับเป็นงานใหญ่พอสมควรครับนะขนาดแปดเมตรคูณสิบหกเมตรครับ และสะพานนะครับก็จะยาวอยู่ที่สองคูณยี่สิบเมตรนะครับลองมาดูนะครับ แต่นี่คือหน้างาน นะครับ มีรถมาแล้ว เฮงหลบรถก่อนดู ทำแพถึงกับปิดถนนกันเลย นี่ครับเป็นเหล็กเอาไนท์นะครับ แล้วดูหน้าแพเรา อยู่กลางถนนเลยครับ <laughs> ก็จะมีรถผ่านได้นะครับผม ห่างระยะให้สี่เมตรนะประกันความพังนะครับ <coughs> นี่ฮะ เหล็กที่สั่งมายังไม่ครบนะครับแล้วก็แผ่นสมาร์ทบอร์ดด้วย นะเราต้องรอเหล็กก่อน เพราะว่าเราสั่งหมดร้านเลย <laughs> สั่งหมดร้านค้าเลยครับผมนะฮะ และอันนี้นะฮะเราให้ทางหลวงพ่อนะจัดการนะฮะค่าของส่วนค่าแรงของเรานะครับผมนะ หลวงพ่อก็จะมีร้านประจำขายเหล็กอยู่ นะพร้อมสมาร์ทบอร์ดด้วยนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมหลายคนนะฮะที่ ต้องการอยากจะสร้างแพลอยน้ำกับเรานะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม นี่ครับ <coughs> มาดูหน้างานกันได้นะครับอยู่ที่ขอนแก่น อำเภอภูพิมานนะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่แปดคูณสิบหกนะครับ ขนาดอยู่ที่แปดคูณสิบหก คืองานนะทั้งสี่ท่านนะครับตอนนี้ เมื่อคืนหนาวพอสมควรนะครับ เราใช้เหล็กกาวไนขาวเท่านั้นนะครับนะงานทำแพเพื่อจะได้ ให้เหล็กนะอยู่ได้นานๆไม่เป็นสนิมง่ายๆนะครับผม ห้าถึงสิบ ปีบวกกันเลยนะครับนะครับ การประกันโครงแพของเรานะครับอยู่ที่สองปีนะครับ แล้วก็ถังฉีดโฟมสองปีเช่นกัน นะครับ เราจะใช้ความมาตรฐานเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับไม่ต้องพูดถึงครับนะ สบายๆกันนะครับ คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับกับราคานะครับผม นี่เหล็กสั่งมาแค่นี้ยังไม่หมดนะครับมีอีกนะครับผม ยังมีอีก นู่นกองระนาวเลย หมดร้านค้านะครับ อีกสองวันนี้จะส่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีงานต่อที่ สุพรรณกันต่อนะฮะทำอีกสองหลัง แล้วก็รวมด้วย เดือนกุมภานี้นะฮะผมไปเซ็นสัญญาทำแพที่ เขื่อนภูมิพลโอ้โหอันนี้ผมดีใจมากนะครับประมูลผ่าน นะครับ งานนี้ต้องขอบอกเลยครับว่ายิ่งใหญ่ครับ เป็นปีที่สวยงามนะครับ ของหลายๆคนนะครับ ทุกคนดูแพนะครับนะ ทันงานปีใหม่แน่นอนนะครับสำหรับแพของวัด เทพนิมิตนะครับหรือถ้ำเทพนิมิตนะผมยังไม่ได้ขึ้นถ้ำเลยวันนี้ว่าจะขึ้นถ้ำนะฮะ ลงลงลงมาแล้วเหรอ ลงมาแล้วเหรอ ทักทายครับทักทายทุกคนเลยนะครับนะ อันนี้เข้าสู่วันที่สองเองนะครับนะเข้าสู่วันที่สองเอง นะ เราใช้เวลาสิบวันนะฮะสำหรับการทำฐานแพนะครับ แปดคูณสิบหกนะครับ
เอามันพอกันนั่นเล็กมันตัดมาเลย ที่เป็นมันพอกันเนาะ มันต้องตัดพอกันนี่
งานนี้นะครับ หลวงพ่ออยากให้ญาติโยมนะครับมา ร่วมแพหลังนี้กันนะครับเพื่อที่ จะได้มีการแข่งแข่ง นี้งานแค่วันที่สองนะครับท่านผู้ชม ที่ขอนแก่นนะครับ หมวย หมวย ทุกคนเข้ามาดูแล้วนะครับสามารถสอบถามได้นะครับนะฮะ หลายคนนะครับที่กำลังอยากจะทำแพลอยน้ำนะฮะ ถ้าอยากจะมาตรฐานต้องติดต่อบริษัทธนาบอมเท่านั้นครับเราจะสร้างความมาตรฐานให้แน่นอน นะครับสมกับราคาที่คุณได้เสียมานะครับ วันนี้แค่วันที่สองเท่านั้นนะครับนะฮะ ในการเริ่มต้น ของงานวันที่สองเมื่อวานก็เริ่มบ่ายฮะรอเหล็กครับ เหล็กก็จะมาช้านิดนึง หกสองสิบสองสิบสามสี่ ดูการทำงานนะครับนะ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแล้ว นะครับรอติดตามทางช่อง YouTube นะครับ จ๊กมกทีวีกันนะครับ ผมเฮียบอมจ๊กมกขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จะมีการ LIVEสดดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้แค่วันที่สองเท่านั้น เราจะเจอนะแบบรูปแบบเต็มๆเลยนะฮะผมใช้เวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้นนะสำหรับงานนี้ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ